คลิปนี้ส่งมาจากทางบ้านนะครับ น้ำไหลแรงมากครับทุกคนครับ คลิปนี้นะครับเป็นปั๊มน้ำหอยโข่งโซล่าเซลล์ขนาด 3 นิ้ว 2 แรงม้า ใช้แผงโซล่าเซลล์ 6 แผงนะครับ เป็นผลงานการติดตั้งปั๊มน้ำของพี่เจตนรงค์จากจังหวัดแพร่ครับ เดี๋ยวพวกเราตามไปดูคลิปนี้กันเลยครับ เอาละครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้กัน ฝากพวกเราเข้าไปช่วยกันกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของพี่หมีโซล่าเซลล์ให้ถึง 1 ล้าน subscribe เลยนะครับ และสำหรับคนที่สนใจอยากจะปรึกษาเรื่องระบบโซล่าเซลล์ก็เดี๋ยวทักไลน์มาปรึกษากับพี่หมีได้เลยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราพรีวิว แผงชุดแผงโซล่าและปั้มหอยโข่งของพี่หมีโซล่านะครับ เป็นชุดขนาด3นิ้วนะครับ6แผง อันนี้ติดตั้งไว้ที่จังหวัดแพร่นะครับ อันนี้ชุดโซล่านะครับ ติดตั้งไว้แล้ว ติดตั้งแบบลูกทุ่งมากนะครับ โดยใช้ตัวยึด เหล็กฉากนะครับ ยึดพื้นแผง ปุ๊บอันนี้เราทดสอบก่อนนี่คุณพ่อครับนี่คุณพ่อทดสอบก่อนนะครับ อันนี้ติดตั้งแผงเรียบร้อยอ่ะพ่อเอาแผงขึ้นครับ ปั๊ม2แรงนะครับ3นิ้ว นี่น้ำพุ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นทางน้ำนี่นะครับ ต้นทางน้ำนะครับ อันนี้ระยะ เราขึ้นมา ตอนนี้ร่วมประมาณ70 เมตรนะครับ นี่นะครับ ต้นทางน้ำอยู่นี่ มันยังไม่ใช่สระนี่นะครับ เรียบร้อย ครับนะครับ นี่ครับต้นทางเรา น้ำพุ่งแรงมากครับ ปั๊มของ ฮาโนโลนะครับ ใช้สายดูดอ่อนนะครับ ไม่ได้ใช้เป็นท่อ PVC ดูด เนื่องจากอาจจะต้องโยกย้ายปั๊ม นะครับ แล้วนนแรงน้ำนะครับ เป็นลำห้วยธรรมชาติ นี่นะครับ
สำหรับคนที่นะครับสนใจอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของตัวปั๊มน้ำบัตเลตโซลาเซลล์รุ่นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวสามารถโทรศัพท์มาหาทีมงานของพี่หมีโซลาเซลล์ได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0844441494 ครับ หรือ add ไลน์หาทีมงานของพี่หมีได้นะครับ ที่ไลน์ ID @AEC brand นะครับ เดี๋ยวพี่หมีจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ช่องรายละเอียดด้านล่างของคลิปนี้ครับสำหรับในวันนี้พี่หมีโซลาเซลล์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ